กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel นะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับเทรนด์มาแรงที่สุดในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นไวรัลมากที่สุดในตอนนี้กับเพลงอยากเป็นป้าแต๋นแฟนลุงพลนะครับของคุณพิมพ์จ๋ายอดบัวงามนะครับ ซึ่งมีผู้คนนะครับเข้าไปชมมากกว่า 11.1 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วล่าสุดนะครับคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ พร้อมคุณพิมพ์จ๋ายอดบัวงามเนี่ยก็ได้ออกคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็นำเพลงเนี้ยไปทำการแสดงบนเวทีด้วยนะครับ สนุกสนานม่วนซื่นโฮแซลขนาดไหนนะครับลุงภูมีภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับ ลองไปชมกันดูนะครับ
อยากเป็นป้าแต๋นอยากเป็นป้าแต๋น เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ อยากเป็นป้าแต๋นอยากเป็นป้าแต๋น
ถ้าเพื่อนๆอยากหาชมเต็มๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ ที่ช่องยิ่งยง 24 นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีให้ชมกันเพียบเลยนะครับ สนุกสนานแน่นอนนะครับ ลองไปชมกันดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับมีคลิปมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลุงภูหรือ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ